เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมทางอวกาศ ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา ในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับเทคโนโลยีภูมิอวกาศและสารสนเทศ อาทิ การจัดแสดงฐานข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้ารอบ การจัดแสดงความเป็นมาของดาวเทียมไทยโชติที่เริ่มนำส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันที่ยังใช้งานในการสนับสนุนข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศให้กับหน่วยงานต่างๆได้ใช้ประโยชน์จำนวนมาก และโครงการที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA กำลังพัฒนาข้อมูลเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมไทย อาทิการสร้างจานดาวเทียมและสร้างเสาอากาศ นิทรรศการแผนที่วัฒนธรรมอาเซียน รวมทั้งนิทรรศการจากมหาวิทยาลัยอู่ฮั่น เพื่อการส่งเสริมวิจัยและพัฒนาการแลกเปลี่ยนบุคลากร โอกาสนี้ทรงพระอักษรภาษาจีนมีความหมายว่าท้องฟ้าสวรรค์มนุษย์รวมกันเป็นหนึ่ง จากนั้นทรงเปิดอาคารศูนย์ภูมิสารสนเทศสิรินธร ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกระชับสัมพันธไมตรี ระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทย อาคารดังกล่าวก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมี GISTDA ร่วมมือกับสถาบันสารสนเทศวิศวกรรมการสำรวจ การทำแผนที่และภูมิสารสนเทศ มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นของจีน ในการดำเนินงานเพื่อเป็นศูนย์กลางการวิจัย และถ่ายทอดความรู้ด้านภูมิสารสนเทศระดับนานาชาติของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเพื่อรองรับความก้าวหน้าของการพัฒนาเทคโนโลยีทางอวกาศ และภูมิสารสนเทศในอนาคตในด้านต่างๆ อาทิ เป็นการเป็นสถานที่ฝึกอบรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนและประชาชนได้เห็นความสำคัญของเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ รวมทั้งเป็นสถานที่สร้างงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติ